こんにちは。私の名前はりょうたです。
こんにちは。私の名前はオーแกนです。
วันนี้พวกเรามาที่ตลาดพัฒนาการนะครับ ตลาดภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอิจิบะ
อิชิบะ
อิจิบะ
อิชิบะ
ใช่เก่งมากนะครับน้องออแกนเคยมาอิจิบะไหมอิจิบะに来たことがありますかถ้าเคยมาต้องตอบว่าはいありますถ้าไม่เคยมาต้องตอบว่าいいえありません
はい、あります。
โอ้เก่งมากแล้ววันนี้พักเราจะไปร้านผักนะครับร้านผักภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเหยายะนะครับ
เยายะแล้วถ้าผักอย่างเดียวล่ะคะ
ใช่ ถ้าผักอย่างเดียวต้องเรียกว่า野菜
อย่าใส่
野菜
อย่าใส่
เก่งมากแล้วน้องปกติมาที่ตลาดจะซื้ออะไรบ้าง
ก็ซื้อเยอะๆเลยค่ะ
ซื้อเยอะๆเนาะ
ค่ะ
โอเคงั้นพวกเราจะไปดีกว่าเนาะ 行きましょう
เยอะค่ะ ดอกกุหลาบสี
สวยมาก แล้วก็รู้ไหมประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มีผักที่เหมือนกันหลายอย่างนะเพราะว่ามีภูมิประเทศคล้ายๆกันนะ
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าไหมคะ
ไปกันดูดีกว่า
หนูอยากรู้ว่ามีอันไหนบ้างคะที่ญี่ปุ่นกับไทยเหมือนกัน
อย่างแรกนี่ เตร นูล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 ู
ภาษาไทยเรียกว่า
แครอท
แครอทแล้วภาษาญี่ปุ่นล่ะคะ
ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่านินจิน
นินจิน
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 ตรุง
ตูมใส่ไปเล
ต่อไป
ย ไป
มัน
มันภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอิโม
อิโมะ
อิโม
อิโมะ
ใส่เลยตรึง
ต่อไปอะไรเงี้ย
ต่อไป โอเคหอมใหญ่นะครับ
ห้องใหญ่
ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า ทามะเนกิ
ทามาเนกิ
ทามะเนกิ
ทามาเนกิ
ใส่เลยโอ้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 ข้าวโพดนะครับทุกคนข้าวโพดภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
ค่ะ
โทโมโรโคชิ
โคโมโรโกชิ
โทโมโรโคชิ
โทโมโรโกชิ
yes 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 เดี๋ยวนี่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 โอ้หนักจัง
โอ้
หนักมาก ภาษาไทยเรียกว่าฟักทองเนาะ
ฟักทอง
ฟักทองภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคาโบจะ
คาโบจะ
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 โอ้หนักมากโอ้โอ้ใส่เลยใส่เลยโอ้
ใส่ไป โอ้
โอ้ย
นี่ไงผักชี
เดี๋ยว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 โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอ
เจอแล้ว
นี่ภาษาไทยเรียกว่า
ผักชี
ผักชี
ค่ะภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
ผักชี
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 โอ้รู้ไหมคนญี่ปุ่นชอบผักชีมากๆเนาะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นชอบรสชาติแบบนี้แล้วก็รู้ว่าผักชีเนี่ยมีประโยชน์เยอะมากเนาะแล้วก็ตอนนี้ในญี่ปุ่นมี challenge แบบนี้ปุ๊บ
โอ้
โอ้อันนี้เป็นราเมนนะราเมน
แล้วพี่เรียวตะเคยกินผักชีไหมคะ
ชอบมากๆโอ้ดีแล้วดีแล้ว
โอ้ ว่าแต่ที่ญี่ปุ่นเขามีแบบว่าชอบผักทำอันไหนทำอาหารบ้างคะ
มีนะครับนี่นี่
มีด้วยเหรอคะ โอ้
นี่อันนี้
เขาเรียกว่า
ต้นหอมญี่ปุ่น
ต้นหอมญี่ปุ่นแต่มันอยู่ที่เมืองไทยไงคะมันต้องร้อนๆนะคะ
อันนี้เรียกว่าเนกิ
นิกิ
เนกิ
นิกิ
คนนี้ผมมักจะใส่ในมิโซะซุป ราเมน โอ้โหเยอะมากได้เยอะมากวันนี้พวกเราได้เรียนรู้ผักชื่อภาษาญี่ปุ่นเยอะมากเนาะ
ใช่ค่ะ
จำได้หรือยัง
จำได้แล้วค่ะ
เก่งมากเลยนะทุกคนสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ今日はありがとうございました。また今度。バイバイ。ありがとうありがとう。バイバイ。